ที่ตลาดช่องจอมคึกคักมากนะครับ พ่อแม่พี่น้องหลายคนเดินทางมาหลายที่หลายจังหวัดนะครับ เดินทางมาเพื่อช่วยซื้อของมือสองนะครับ จากพี่น้องกัมพูชาที่โดนไฟไหม้นะครับ บางอย่างที่สามารถใช้ได้นะครับนี่ฮะ พี่น้องกัมพูชาก็จะเอามาขายเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ มีพวกจานมีกะละมังมีนี่ครับ ที่เป็นสังกะสีนะครับผม มีแก้วมีขวดโหลมีอะไรสารพัดอย่างเลยนะครับ เขาก็จะเอามาขายนะครับ โอ้แต่เห็นมีคนมาช่วยกันซื้อเยอะมากเลยครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับคนมาเยอะมากเลยนะครับ คืนนี้วันธรรมดานะครับผมผมไปวันพุธนะครับ นี่แต่คนมาเยอะมากเลย มาเป็นรถทัวร์ก็มีครับ นี่เลยครับ พากันนั่งคัดของเอาไว้ขายนะครับ เนี่ยกระป๋องครับเผื่อใครที่จะซื้อไปทำเป็นของ ประดิษฐ์ของใช้ของอะไรนะครับ ก็มาหาซื้อได้นะครับ ก็มีตั้งแต่ราคา สิบ บาท ยี่สิบ สามสิบ บาทนะครับ เนี่ย ก็ลองมาดู นะครับแต่คนมาเยอะมากเลยนะครับผม นี่ฮะ ก็มาช่วยซื้ออย่างน้อยก็พอได้ขายได้สักหน่อยก็ยังดีนะครับท่านผู้ชม นะครับ เนี่ยจานเยอะแยะมากมายนะครับ คนก็มาเยอะมากนะครับ บางคนก็มาเลือกเอานะครับ อยากได้อะไรก็มาเลือกดูนะครับ เนี่ย เพียบเลยของ นะครับ เนี่ย ถาดก็เนี่ยมันจะเอาไปใส่ข้าวมันก็ ไม่น่ากินนะครับท่านผู้ชม อาจจะเอาไปประดิษฐ์ใส่นู่นใส่นี่นะครับได้ นะครับ นี่จะเป็นครกใหญ่นะครับ เนี่ย ขายดิบขายดีนะครับ นี่นะครับ อันนี้เขาก็จะคัดของนะครับ ไว้ขายนะครับ ท่านผู้ชม นะครับคนมาเยอะมากนะครับท่านผู้ชมคนมาเยอะมาก นะครับถ้าวันอาทิตย์ไม่ต้องคิดเลยคนมาเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประแจครับประแจก็เอามาขายเหมือนกันนะครับ ประแจประแจประแจนะครับประแจ เราไปทำสีใหม่ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะนะครับ นี่ก็เป็นถาดนะครับ ถาดขนมครกถาดอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยคนก็จะมาเลือกซื้ออย่างนี้นะครับผม มาเลือกซื้อนะครับ มากมายเลยครับ ก็คือตลาดเขายังเปิดปกตินะครับช่วงนี้ครับผม สามารถที่จะมาได้ทุกวันนะครับ เนี่ย ก็มาช่วยอุดหนุนกันนะครับผม มาช่วยอุดหนุนพ่อแม่พี่น้อง ทางกัมพูชานะครับที่ เจอสถานการณ์ไฟไหม้นะครับ เราก็ยังไม่รู้เหตุการณ์ว่าไฟไหม้เกิดจากอะไรนะครับ ก็เห็นหลายหน่วยงานก็มาช่วยกันเยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ย เพียบเลยครับสินค้า ขายดิบขายดีกันเลยครับ